ครับสวัสดีนะครับวันนี้กลับมากับช่อง Ford by โอ บิ้วๆนะครับวันนี้น้องโอมากับตัวหล่อจัดเต็มนะฮะก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องโอด้วยนะครับวันนี้น้องโอพาเจ้าตัวนี้มาเลยนะครับลูกค้าของน้องโอเองนะครับ DBL XLS นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับโอจัดโปรพิเศษให้เลยนะครับเคสเนี้ยดาวน์ 25% นะครับดอกเบี้ย 0% เลยนะครับ4 ปีหรือ 5 ปีคุยกันได้นะฮะวันนี้โอจะมาในชุดแต่งนะครับในรีวิวรอบนี้นะครับเพราะลูกค้าจัดเต็มจริงๆฮะว่ามีอะไรบ้างอยากได้ดีๆแบบนี้ต้องมากลับมาหาน้องโอนะเดี๋ยวน้องโอจัดหนักๆหน่วงๆให้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่ามีชุดอะไรบ้างนะครับผม มาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับโอมาในชุดแต่งนะรอบนี้นะครับกระจังหน้านะครับเป็นของ FORD นะครับคำว่า Ford นะครับใหญ่ๆโตๆนะฮะจะเป็นสีดำตัดแดงนะครับอักษรจะเป็นตัวสีดำครับไฟสิวสีส้มนะครับขนาดใหญ่นะฮะอันนี้ลูกค้าอยากได้แบบนี้นะครับเพื่อที่จะตัดกับส่วนสีรถสีดำนะครับ กระจังหน้านะครับโอย้ำนิดนึงครับกระจังหน้านี้พิเศษมากนะของ Hamer นะฮะแท้นะฮะใบรับประกันมีให้ครบนะครับมากับไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวคลิป EP 2นะครับนี่มันจะเปิดไฟโอ้โหสว่างจ้าๆแน่นอนฮะของแท้มันดีอย่างนี้ครับใบรับประกันมีเรียบร้อยมีข่วงสีแดงข้างหน้าให้ด้วยครับ นี่ครับมาจัดเต็มให้เลย หล่อเลยทีเดียวนะครับมองไกลๆ โอเค ตัวแข้งใช่ไหมฮะนี่ครับ แข้งจะเป็นสีดำนะครับลูกค้าอยากได้สีดำนะครับสีแดงมันเยอะแล้วฮะเราสีดำเลยฮะ นี่ครับสวยๆเลย ถามว่าชุดนี้พรีเมียมนะครับบอกได้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาต่อที่ด้านข้างนิดนึงครับผม ครับนี่เลยฮะพระเอกด้วยฮะมากับตัวนี้เลยครับ ยางขอบ20นะครับลูกค้าแบบว่าอยากได้สเปคแบบนี้เลยนะครับออฟลึกอยู่ที่-24นะครับยางขอบเดิมนี่ลูกค้าไม่เอาครับเอาขอบ20ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นของ โค้ดลีดเดอร์นะฮะ ตัวนี้นะครับหล่อๆเลยทีเดียวนะครับของ Y Tiger รุ่น Y Tiger นะครับขนาด33x 12นะครับ 50R 20นะครับก็คือหล่อๆเลยเปลี่ยนล้อแล้วไม่พอครับของ Mac Vampire นะฮะ สวยมากครับมันจะมีสีแดงตัดๆด้วยนะฮะแล้วก็มีหมุดสีแดงๆครับตัดเป็นช่วงๆเนาะเวลาวิ่งมันก็จะสวยด้วย ตัวนี้ยก2นิ้วนะคุณลูกค้าเราใส่ปีกนกนะครับของออปชั่นให้นะครับมากับโช้ค Profender นะครับ เราไหนๆเราก็เปลี่ยนแล้วต้องครบเซตนะงานนี่ที่ไปปรับที่ร้านมาก็ปรับที่ระดับ4นะครับกลางๆลูกค้าสามารถปรับเพิ่มได้นะครับอยากได้แบบไหนบอกได้เลย ตัวนี้มากับซุ้มล้อตีโป่งนิดนึงนะครับเราใส่ล้อใหญ่ขึ้นเนาะลูกค้าอยากได้ตีโป่งครับตีโป่งนี่เป็นสีแดงนะครับ ซึ่งสติกเกอร์ตัวนี้เดี๋ยวจะ match กับตีโป่งด้วยเดี๋ยวเราพาไปดูลงสติกเกอร์ด้วยครับผม สวยสวยครับแดดสองตาฮะ อันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อที่สติกเกอร์นะครับซุ้มล้อครับสีแดงสติกเกอร์ต้องเป็นสีแดงนะครับเป็นรูปม้าฮะม้าโหเหมือนแนวม้าแต่งนะครับมีคำว่า Ranger ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือลูกค้าอยากได้แบบไหนบอกนะครับอันนี้รับประกัน3ปีนะบอกได้เลยสติกเกอร์ลายนี้นะครับลาย3มิตินะครับผมก็คือจะเป็นรอบรถทั้งคันเลยนะฮะแต่ก่อนจะมาดูข้างๆถัดไปนะครับน้องโอขอมาตรงนี้นิดนึงครับเห็นพอดีเลย นี่ครับบันไดข้าง Hamer นะฮะแท้เหมือนกันครับเมื่อกี้กระจังหน้าแล้วนะ คันนี้ผมบอกกระซิบบอกได้เลยครับ Hamer ทั้งคันครับ แต่จะบอกว่าอย่าง EP ต่อไปผมจะบอกนะครับตรงนี้เวลาเปิดประตูมีไฟขึ้นให้ด้วยฮะกลางคืนนะฮะ โอ้โหหล่อๆเลยนี่ครับมาต่อด้านท้ายนิดนึงครับเมื่อกี้โอไปที่โช้คด้านหน้าแล้วนะครับ สติกเกอร์ไปเร็วๆแล้วนะนี่เลยฮะ ยางขนาดเท่ากันกับด้านหน้าครับแต่ว่าโช้คหลังครับนี่ครับ Profender เหมือนกันปรับให้เหมือนกันครับปรับเท่ากันนะครับที่ระดับ4เหมือนกันนะครับ ลูกค้าสามารถปรับเพิ่มได้นะฮะขออนุญาตนะครับนิดนึงครับนี่ตรงนี้ นี่ครับวิธีการดูง่ายมากครับว่าปรับที่ระดับไหนนี่เห็นไหมครับ4มันจะอยู่ตรงนี้นี่ครับเลข1 2 3นี่ครับ4มันจะอยู่ตรงล็อกตรงนี้เราสามารถหมุนตรงนี้ได้นะน้องโอเรียนว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าแบกสัมภาระหนักนะครับ แล้วข้างหน้าเรานั่งไม่เยอะเนี่ยเราสามารถปรับแค่ข้างหลังอย่างเดียวได้แต่ถ้าเกิดแบบว่าโล่งๆเลยไม่ได้แบกอะไรเยอะเราสามารถปรับหน้าหลังให้เท่ากันได้นะครับนี่ครับแล้วก็เป็นปกของ Profender นะฮะ หล่อๆเลยครับผม 1.8 ชวบครับผม นี่ <laughs> โอ้โหวันนี้หนักหน่วงแต่งรถเสร็จมาต่อเลยฮะนี่ครับ roll bar Hamer ครับ จะบอกว่าเดี๋ยวเราดูครับผมอยากให้ดู EP ต่อไปมากเลยสตาร์ทรถโอจะซิปบอกว่านี่ครับมันมีคำว่า Hamer สีแดงเพิ่มให้ด้วยนะฮะมีไฟนะบอกได้เลย โอเค roll bar กระบอกปืนนะครับลายนิยมของรถรุ่นนี้เลยนะฮะนี่ครับชวบมาด้านหลังนี้เดียวเลยครับ นี่เราสามารถซูมเข้าไปดูนี้ได้ครับจะมีคำว่า Hamer สองข้างนะครับแล้วก็ตรงกลางครับจะเป็นไฟ LED นะครับ ก็คือในส่วนของตรงนี้ก็คือเวลาเราสตาร์ทรถเนี่ยจะมีไฟ LED สีขาวๆให้ด้วยนะครับเพิ่มความส่องสว่างให้ด้วยนะครับเป็นแท้ทั้งหมดเลยนะครับของ Hamer ฮะ โอเคครับผม ครับผมอย่ามาดูด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายนะครับโอจัดเต็มนะครับกับนี่ครับ บันไดท้ายของ Hamer นะครับของแท้นะครับหล่อๆไปเลยนะฮะเวลาเราเข้าเกียร์ R นะครับผมตรงนี้ไฟสีขาวจะติดให้ด้วยนะครับถ้าเราถอยนิดนึงเนาะเดี๋ยวโอใส่ insert เข้าไปนะครับมาพร้อมกับห่วงเหล็กสีแดงนะฮะ นี่ฮะหล่อๆเลยเมื่อไหร่ที่เราเหยียบเบรกนะครับนี่ครับตรงนี้ครับสังเกตดูด้านบนครับ จะมีตรงกลางของ Hamer ติดนะครับสวยมากนะฮะ จะเป็นสีแดงสดใสเลยครับในส่วนของตรงนี้ด้วยครับนี่ครับคุณลูกค้า นี่ครับคำว่า Hamer นะฮะก็คือจะมีตรงนี้เพิ่มเข้ามาให้ด้วยยิ่งกลางคืนจะยิ่งเห็นชัดนะครับผม โอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับด้านท้ายนะครับรถมันสีดำเนาะ ตัวอักษรในบง RD นะครับลูกค้าจะเลือกเป็นดำตัดแดงนะครับกับคำว่า Ranger สีแดงซึ่งเดิมๆโรงงานไม่มีนะครับตัวนี้ก็คือ offer เพิ่มให้ลูกค้านะครับลูกค้าอยากแต่งเพิ่มก็ใช้คำว่าอักษร Ranger นะสีแดงนูนนะครับสวยมากนะครับอีกนิดนึงนะครับลูกค้าอีกนิดนึงฮะ พี่ฟังเข้าเกียร์ R นิดนึงได้ไหมครับเกียร์ R ถอยนิดนึง มาครับผม นี่นะครับผมบอกแล้วครับเราเข้าเกียร์ R ถอยมานิดนึงนะฮะมันจะขึ้นสีอย่างนี้นะครับสีขาว LED นะครับแล้วก็สังเกตตรงกลางครับนี่ ก็จะมีคำว่า มีแสงไฟสีขาวนะครับสองข้างนะครับโอเคฮะหล่อมากจบฮะตัวนี้จบหล่อๆเลยทีเดียวครับผม โอเคเดี๋ยวไปตัดเอา สรุปโปรโมชั่นกันนะครับว่ามันเด็ดดวงขนาดไหนนะครับโอเคครับผม ครับผมจบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวรอบคันของเจ้าตัวนี้นะครับ แต่งเต็มแฮมเมอร์จริงๆครับสวยหล่อมากครับเมื่อกี้ส่งรูปให้คุณลูกค้าดูเดี๋ยวโอแปะรูปไว้ในลิงก์ใน YouTube ให้ด้วยนะฮะ สวยจริงๆครับรูปนี้ อยากได้โปรเด็ดๆแบบนี้นะครับอยากแต่งเต็มๆแบบไหนบอกโอได้หมดนะครับ สามารถนะครับสแกน QR code ด้านล่างของโอได้นะครับแล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ0969675411นะครับ สำหรับคลิปนี้โอขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเรามาดู EP หน้านะโอจะมารีวิวเต็มๆอีกเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหรือว่าระบบด้านหลังระบบช่วงล่างเพิ่มเติมนะฮะมีการตัดคลิปเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้โอขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม